ครับลื่นร่มครับลื่นร่มกำลังตากเขาเราบอก อ่าลื่นร่มกำลังตากเขาครับ หนีป่าหนีฝนครับพี่น้องหนีป่าหนีฝน ครับ ครับดีเจตากเขาครับพี่น้องครับ ดีเจรื่นรม ตากข้าวอยู่ครับ ครับ แดงตากครับพี่น้องแดงตากมันบางครับ หนีฝนครับสีแล้วว่ามือนี่มาใกล้ๆนะหนีฝน อ่า เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ต่างๆครับ ตากเขาหนีฟ้าหนีฝนครับ ครับ ตากข้าวอยู่แบงตากครับพี่น้องแบงตาก ตากเบิดบ่ได้ครับ ตากเบิดบ่ได้ตากเบิดเพราะว่าฝนมันมืดมากเลยแบงตาก โอเคครับอ่า ถ่ายไปด้านนู้นหน่อย โอเคครับ เออแบงตากแบงตาก ครับเดี๋ยวต้องตากเขาครับพี่น้อง ครับเกียร์เขาอยู่ครับ
แล้วไปทั้งพูนทั้งพูนมันไอ้นั่น มันยังจืนอยู่
ดีเจเรื่องลมตากข้าวอยู่ ครับผม หาคลิปนี้ครับนี่ครับพี่น้องครับ ตากเขาอยู่ครับมื้อนี้หนีป่าหนีฝนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ